สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป Random นะคะ กับหัวข้อความรู้สึกของคุณที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ เร็วๆนี้จะมีความรู้สึกอะไรเกิดขึ้นกับคุณนะคะ มาดูกัน ว้าว สวยงามนะ ใบแรกเป็น The Sun นะคะThree of Cups Four of Cups Queen of Pentacles Nine of Cups Oh Ace of Cups Devil นะ Nine of Swords โอเค ความรู้สึกของคุณที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะคะ ความรู้สึกมีความสุข เร็วๆนี้คุณจะมีความสุข มากด้วย มีความสุขมากๆ จะมีข่าวดี มีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้น บางคนคุณอาจจะได้รับข่าวดี ในเรื่องของ งานมงคล งานฉลองอะไรอย่างเงี้ย อาจจะเป็นแบบเพื่อนแต่งงานหรือว่าญาติพี่น้องแต่งงานอะไรอย่างเงี้ย เป็นข่าวดีในเรื่อง งานเฉลิมฉลองนะคะ หรือว่า อาจจะไม่ใช่งานแต่งงานก็ได้ แต่เป็นงานมงคล งานรับปริญญา งานวันเกิด งานอะไรอย่างเงี้ย ที่เป็นในเรื่องดีๆอะค่ะ แล้วคุณได้ไป enjoy ได้ไปมีความสุข ได้ไปร่วมงานแล้วคุณรู้สึกสบายใจ รู้สึกมีความสุข happy อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ เฮ้ย ความสุขค่อนข้างชัดเจนนะ แน่นอนเร็วๆเนี้ยคุณมีความสุข นอกจากในเรื่องของแบบเรื่องข่าวดีในเรื่องงานมงคลแล้ว บางทีบางคนนะ บางคนคุณอาจจะได้รับข่าวดีของตัวเองก็ได้ เช่น ตัวคุณอาจจะถูกขอแต่งงาน หรือ อาจจะถูกขอคบ หรือถูกสารภาพรัก ความรักก็โดดเด่น โดดเด่นมากๆเลย หรือบางคนนะคะ อาจจะมีข่าวดีในเรื่องของมีน้อง คือถ้ามีคู่อยู่แล้ว มีแฟนอยู่แล้ว แต่งงานอะไรแล้ว หรือว่าพร้อมที่จะมีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะได้รับข่าวดีเรื่องการตั้งครรภ์ การมีน้อง การมีบุตร บางคนถ้าโสดอยู่จะมีคนเข้ามาอะคนโสดก็โดดเด่นนะ คนโสดเนี่ยออกแนวโสดแบบมีเสน่ห์ มีคนเข้ามาสนใจเยอะ ให้คุณชี้เลือกได้เลยแหละ จะมีคนเข้ามาให้คุณได้เลือกนะคะ รวมทั้งมันจะมีทั้งคนเก่าและคนใหม่เข้ามา บางคนคุณมีคนในใจอยู่แล้ว มีคนที่คุณคิดถึง ไอ้คนที่คนใหม่ๆที่เข้ามาอาจจะยังไม่ถูกใจสักเท่าไหร่ อยู่ๆคนเก่าของคุณ คนที่คุณนึกถึงอยู่ หรือว่าคนที่อยู่ในใจของคุณ ก็เข้ามาเป็นช้อยเข้ามาเป็นตัวเลือกของคุณด้วย แล้วคุณก็จะแฮปปี้มากๆ เพราะคุณกำลังรอเขาอยู่ คุณรอคนคนนี้อยู่อะไรอย่างเงี้ย ถ้าใครที่กำลังรอใครอยู่ มีโอกาสที่คนคนนั้นจะเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ หรือจะติดต่อสื่อสารมา แต่ต้องบอกอย่างเงี้ย คนโสดแบบ โอ้ พลังงานบ่งบอกเลยว่า คุณจะ เสน่ห์แรงมากๆ จะมีมากกว่า1คนที่เข้ามา ก็ค่อยๆเลือก ค่อยๆตัดสินใจ ค่อยๆช้อปปิ้งไปแล้วกันนะคะ ทีนี้ถ้าคนไม่โสดล่ะ คนไม่โสดก็ยังเสน่ห์แรงอยู่เหมือนกันนะ คุณมีโอกาสได้เจอคนใหม่ๆ มีคนมาขายขนมจีบ มีคนมาชอบ มีคนมาถูกใจคุณ มากกว่า1คน ทีนี้ปัญหาก็คือถ้าคุณไม่โสด คุณมีคู่อยู่แล้ว อันเนี้ยต้องระวัง อย่าเผลอใจ อย่านอกลู่นอกทาง อย่าทำอะไรที่มันไม่ดีหรือผิดศีลธรรมนะคะ เพราะมันจะสร้างปัญหาได้ คุณอาจจะมีความสุขแค่ชั่วครั้งชั่วคราว แค่ช่วงนี้ แต่หลังจากนั้นเนี่ยปัญหามันจะตามมาแล้ว ถ้าคุณทำผิดศีลธรรม ถ้าคุณ นอกลู่นอกทางหรือ ทำอะไรที่มันไม่ถูกต้อง ถ้ามีคู่อยู่แล้วก็ให้ไปโฟกัสที่คู่ของตัวเองนะคะ จริงๆความรักของคนมีคู่เนี่ย ดีนะ ถ้าคุณจะโฟกัสให้ถูกจุด เพราะว่ากับคู่ของคุณ คุณก็จะมีความสุข คุณก็จะ enjoy กับคู่ของคุณเหมือนกัน มันเหมือนมีความรักความโรแมนติกเกิดขึ้น หรือมีเหตุการณ์หรือเรื่องราวดีๆอะไรบางอย่างเกิดขึ้น ในเรื่องของความรัก คุณอาจจะได้รับของขวัญ ได้รับข่าวดีจากคู่รักของคุณ จากแฟนของคุณก็ได้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นคนมีคู่เนี่ยโฟกัสให้ถูกจุดนะ อย่าไปโฟกัสในจุดที่ว่า เอ้ย มันมีคนอื่นมาสนใจ แล้วคุณก็เผลอเรอ เผลอใจ เผลอแบบ ไปสนใจผิดจุดอะ ไปสนใจคนอื่น ไปสนใจคนที่เข้ามาใหม่อะไรแบบเนี้ย แล้วมันจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย มันอาจจะมีปัญหาได้ คุณอาจจะมีความสุขแค่ช่วงนี้ ดีดาแค่ช่วงแรกๆอะไรอย่างเงี้ย แต่พอหลังจากนี้ไป ปัญหาจะตามมาแล้ว คุณอาจจะ ไปดึงบุคคลที่3เข้ามาเกี่ยวข้อง สุดท้ายอาจจะไม่เหลือใครเลยก็ได้ อันนี้เตือนไว้เลยนะ เตือนไว้แล้วนะ เพราะฉะนั้นนะคะ อันนี้เป็นไพ่เตือนขึ้นมา แต่ คือจริงๆอะเรารู้สึกว่าคนมีคู่อะต้องระวังมากๆหน่อย เพราะไพ่ออกมาเตือน มันอาจจะมีเรื่องอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกแบบเบื่อหน่าย คุณอาจจะคุยกันมานาน คบหากันมานาน แล้วรู้สึกแบบชินชาเบื่อหน่ายอะไรอย่างเงี้ย มันมีบ้าง ลองหาอะไรทำ หรือบางทีนะ พอไพ่มันออกมาว่าคุณจะมีความสุข คุณอาจจะได้รับเซอร์ไพรส์อะไรจากคู่ของคุณก็ได้ จากที่เบื่อเบื่ออยู่ เขาอาจจะเตรียมอะไรที่ดีๆไว้ให้คุณ เตรียมของขวัญ เตรียมเซอร์ไพรส์ เตรียมเรื่องราวดีๆ เตรียมเหตุการณ์ดีๆ อะไรที่จะแบบมาทำให้คุณมีความสุขอะค่ะ เพราะฉะนั้นใจเย็นๆ อย่าเพิ่งนอกลู่นอกทาง อย่าเพิ่งรีบไปหาคนอื่น มองหาคนอื่นมาเติมเต็ม อย่าเพิ่ง ให้ โฟกัสที่คู่ของคุณก่อน นะคะ บางคนรู้สึกแบบเบื่อหน่าย เบื่อหน่ายคู่ของตัวเอง คิดว่าเฮ้ยหรือจะลองหาคนใหม่ ลองคุยกับคนอื่นดู พอให้กระชุ่มกระชวยหัวใจให้กลับมาใจฟูบ้างอะไรอย่างเงี้ย อย่าเพิ่ง เตือนแล้วนะ <laughs> บอกไว้ก่อนเลยนะคะ อะไรอีก ใครที่รอการติดต่อสื่อสารจากใครบางคน รอข่าวคราวจากใครบางคน มีโอกาสที่คุณจะได้รับนะคะ เจาะจงไปเลยว่าเป็นคนที่คุณรอ เป็นคนที่คุณนึกถึงอยู่ เป็นคนที่คุณ อยากให้เขา ติดต่อมา เป็นคนที่คุณอยากคุยด้วย บอกอย่างนี้นะคะ เป็นคนที่คุณตัดใจจากเขาไม่ได้อะว่าอย่างนั้นเถอะ เป็นคนที่คุณหลงไหลได้ปลื้ม หรือว่าค่อนข้างจะยึดติดกับเขาคนนี้ ก็น่าจะมีคำตอบอยู่ในใจแล้วนะคะ ว่าคนคนนั้นเป็นใคร หรือบางคนมีหลายคน อันนี้ก็ช่วยไม่ได้นะ ถ้าคุณแบบรอหลายคน ก็ช่วยไม่ได้อีกเหมือนกัน นะคะ เอาเป็นว่าเร็วๆนี้ความรู้สึกของคุณเนี่ย มันก็จะมีปนๆกันไปนะคะ อาจจะมีเบื่อบ้าง เบื่อบ้าง เซ็งๆบ้าง แต่หลักๆเลย มันจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้น แล้วทำให้คุณแฮปปี้ ทำให้คุณมีความสุข โอเค จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ